ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข0 2 3 6 7 8 9นะครับงวดที่แล้วตัวชนมาครบนะครับออก91นะครับมีทั้งเลข1และเลข9นะครับพิจารณากันเองนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยรัฐบาลนะครับเป็นเด่น2ตัวล่างหรือว่า2ตัวท้ายนะครับเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สูตรที่ใช้ประจำนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เตรียมสมุดปากกามาจดนะครับเลขเด่น เป็นสูตรในตำนานเดิน682งวดนะครับ เป็นสูตรที่ใช้ประจำ ไปดูด้านในกันเลยนะครับว่าเลขเด่นมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลยครับ เรามาเริ่มที่แผ่นแรกเป็นเด่น5ตัว1สูตรกับ6ตัว1สูตรนะครับ เดิน60กว่างวดนะครับ ใบนี้ ผมเพิ่งนำมาใช้นะครับ ให้ดูเลขเด่นด้านล่างนะครับ นี่นะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น4 5 7 0 1ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น2 3 4 5 6 8ให้ดูขวามือนะครับในวงสีแดงนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชน4กับ5งวดที่แล้วชน1กับ2นะครับมาเลข1นะครับ ออก91นะครับพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นล่างใบที่2นะครับเป็นเด่น8ตัวในตำนาน600กว่างวดนะครับ ของปี59กับปี62อย่างละ1สูตรนะครับ ให้ดูเลขเด่นด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น6 7 8 9 0 1 2 3ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น1 2 3 4 6 7 8 0ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข0 1 2 3 6 7 8นะครับ งวดที่แล้วมาครบนะครับ91พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับใบที่3เป็นเด่น8ตัวร้อยกว่างวด ของปี64นะครับมีอยู่3สูตรเลขชนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น5 6 7 9 0 1 2 3ต่อมาตรงกลางขวามือสูตรที่2เด่น6 7 8 9 0 1 3 5และขวามือสูตรที่3เด่น3 5 6 7 8 0 1 2ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้ง3สูตรนะครับชนเลข0 1 3 5 6 7นะครับงวดที่แล้วตัวชนมาเลข9ตัวเดียวนะครับออก91พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นล่างใบที่4นะครับเป็นเด่น8ตัว มีอยู่2สูตรเดิน682งวดนะครับจากปี64นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น6 7 8 9 0 1 2 3ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น6 7 8 9 0 1 3 5ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข0 1 3 6 7 8 9นะครับ งวดที่แล้วตัวชนมาครบนะครับ91มา2ตัวเลยนะครับพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นล่างใบที่5นะครับเป็นเด่น8ตัว2สูตรในตำนานเดิน682งวดนะครับจากปี62นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ สูตรที่1ซ้ายมือนะครับเด่น5 6 7 8 9 0 2 3ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น6 7 8 9 0 1 2 3ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข0 2 3 6 7 8 9นะครับงวดที่แล้วตัวชนมาครบนะครับออก91นะครับมีทั้งเลข1และเลข9นะครับพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับปักหลักนะครับ10ล่าง7ตัว เดิน100งวดผิด2ครั้งนะครับ เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงที่มีลูกศรชี้นะครับเลขเด่นก็คือ8 0 1 3 5 6 7นะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดที่ออก4 5 3ข้างล่าง11นะครับเลข5หลุดไปหลัก10บนนะครับแล้วก็ งวดที่ออก272กับ09นะครับ เลข7หลุดไปหลัก10บนนะครับ แล้วก็กลับมาเดินต่อนะครับหลุดแค่2งวดนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยล่าง7ตัว เดิน90งวดผิด1งวดนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับมีลูกศรชี้นะครับเลขเด่นก็คือ9 0 1 2 4 6 7นะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดที่ออก872ข้างล่าง30มันหลุดไปหลัก10นะครับสำหรับเลข3นะครับ งวดนี้ก็พิจารณากันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ